นี่อันนี้บ่จะมากะ
มันแจ่วพี่น้องแจ่วพริก
ปลา
กับปิ้งปลา
ปลายังลืมอ่ะ
แกะปลานี่ลองเบิ่งเด้อ
นี่เอ๊ะฮะ
บ่สิแกะปลาตัวนี้
กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดผู้สู่สุคนมาพี่น้องมาวันนี้เฮากลับมาต่อจากคลิปที่แล้วเนาะมากินข้าวพี่น้องเอ้ยบัดนี้หิวข้าวแฮงเนาะพี่น้องมา แต่ละทีมงานเฮาไปใส่กันเบิด มาเด้อกินข้าวเด้อ ข้าวพี่น้องตำบักหุ่งเนาะ ปลาอยู่ซุย มาปลาเตียงกินข้าว
เอา กินกินกินเอากินข้าวกับยังกันนั่น
เอา
โอ้พี่น้องเอ้ยปิ้งปลา
สบายดีพี่น้องเนี่ย
เอาถ่ายคลิปบ่
ถ่ายคลิปอีกแล้ว
สบายดีพี่น้องเอ้ยโอ้ยเจ้าก็ได้กินข้าวกะ เนาะข่อยแห้งกินคำใหญ่อยู่ข่อยแห้งอายแล้วแบบนี้
เอามาแล้วมา
มาจ้าพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
บ่เว้าไรกันห้างแล้วนี่
บ่าวยาว
มากินข้าว
ตั้งโต๊ะสลบบัดเนาะ
โดย
เอาสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ คักแล้วคักแล้วบ่าวยาว
พอดี อยู่หิมทางนี่แหละพี่น้องเอ้ย
จัดแบบนี้โลด
ช่างตำบักหุ่งมากินเนาะ
โดย
กับปิ้งปลาปลาหิมสุยพี่น้องเอ้ยปลา เดี๋ยวบ่เตียงกับสิอ้วยให้เบิ่งก่อนเนาะ บ่ยาวตั้งกล้องถ่ายพลึกพโลนี่อยู่หิมสุยพี่น้องเอ้ย คนก็สิมาโปรยปลายหน่อยนึงเนาะ อ่ะกินกินกินนี่แหละพี่น้องเอ้ย
มาเจ้าบ่หิวบ่
โฟกัสอยู่อันข้าวเหนียว
3 โมงได้มื้อนี้ข่อยยังบ่เห็นเจ้ากินข้าวอยู่ได้มื้อนี้
เออก็กินน้ำกันนี่แหละนี่
นี่อันนี้บ่จะมากะ
มันแจ่วพี่น้องแจ่วพริก
ปลา
กับปิ้งปลา
ปลายังลืมอ่ะ
แกะปลานี่ลองเบิ่งเด้อ
นี่เอ๊ะฮะ
บ่สิแกะปลาตัวนี้ให้เบิ่งลองเบิ่งว่าสิให้เจ้าซิมเบิ่งว่า เป็นอะไรนะ
ว่า ระหว่างกับเจ้าก็ปล่อยตัวใด
คุณนะ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้นี่เด้อ ปลา
ปลา
ปลานางนั่น
ปลานาง
พอแล้ว เอาลายแท้กินหมูเบิดได้หมดแล้ว
รถกะห่อ
ห่อกับบ่เบิดห่อกับบ่เตียง
มึงรู้ปลานาง
ปลานาง
ปลานางก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย เขียนสูตรบาจันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เอ้า
มา
เอิ้นเอื้อยมากินน้ำกันดีกว่า
กินข้าวมาหลา
กินน้ำกันแน่ละ
ก็เรียบร้อยแล้ว
กินเรียบร้อยแล้วบ่ พี่น้องเอ้ย
แล้ว
ปลามายำนางง่วงกึบๆเขา
ว่าฉันก็เวอร์โพด เจ้าก็ได้
แจ่วแบบนี้บ่ที่เจ้ามักหรือว่าจั่งใดหรือว่าบ่แม่นบ่
แต่มันลืมใส่ปลาแดก
อันนี้แบบว่า
ข่อยบ่มักใส่ปลาแดก
ให้ก็ได้หน่อยนึงนะอันนี้เป็นน้ำโพด
เนาะใส่แต่ น้ำปลาเนาะจืดๆใส่เนาะ
แม่น แม่นแม่นแม่น
อ๋อ
แต่ยาเพิ่นแล้วคาดเคลื่อนเนาะ
เรียกว่าโอเคเนาะ
บ่ยาว ท่ามกลางสายฝนเลยนี่มาแล้ว
อ๋อพันอยู่บ่เนี่ย
ทันอยู่บ่บ่เตียง
บ่ทันแล้วก็มีใครจ้องอยู่เลย
มาแล้ว
อ๋อมาแล้วเด้อ
ยัง
มากลางจ้อง
อยากล้มเนาะ
ลม
กลางจ้องกันยากพี่น้องเลย มา
ลมเปิดไปเห็นได้ถึงมาเตียง
หมอ
เอามากินซะเนาะ
กินข้าวเด้อ
มากินข้าว
กินข้าวเด้อพี่น้อง
ไปอัน
กินข้าวหิมทางเลย
ไปเฮ็ดเวียกกับข้าวเนาะกินข้าวกันยังข้าวอยู่บ่เตียง
แพงเผาเนาะ
อยู่บ่เป็นชุกจักอย่างเลย
อยู่เป็นทุกข์ไปอย่างเลย
ยามนี่ก็ต้องทำใจหน่อยแหละเพราะว่า มันฮอดยามฝนตกลิ้นแล้ว
ไปทำใจตั้งแต่
ออกมาแต่เฮือนบ่
<laughs> แม่น โอ้พี่น้องเอ้ย คักอีหลี
เห็นบ่มันอยากร้ายนี่
ก้างบ่
กลางน้อย
มันก้างคาคอแล้วบ่เรา
นี่แหละ
หิวข่อยกะ
ได้ปั๊บละ มีแผลน่าจะได้อยู่ดอกครับฟังมังกร ฟังมังกรก็ได้เด้อ
เพราะว่ามันยังบ่แห้งปานใดเนาะ
มันเริ่มจะยุดแล้วล่ะ
มันยังเป็นปล่อยอยู่เนาะ
มันเป็นไปพลอยอยู่ ไปจ้ำเจียวเลยครับ อยู่ เนาะ
ทำ
อ๋อเสียงน้ำคักเลย คะแนนบ่ติดไปทางอื่นเดี๋ยวปะ หรือว่ากระโดดน้ำมาจักไส
เอาไปเรื่อยๆเจ้ากับมัน
อ้าวนี่แหละนี่ ดินน้ำเด้
อยากอาบน้ำแล้วเหรอเนี่ย
เจ้าจะอาบสาบ่เลยเดี๋ยวค่อยจะมาหับดอก
ตัวนี้แหละแข็งพอดีไปเจ้ามา
ก้างลายเนาะบ่เนาะ
ไปว่าแล้วปลาตัวนี้นะมันกลางแล้วนี่เจ้าต้องกินปลาตัวนี้เปล่าเตียง
ไปปอน
ปลานาง
ต้องกินปลานางผม
กินปลาอยู่ ทิมเขื่อนเลยพี่น้องเลยเดี๋ยวจะให้เบิ้ง โอ้ ฝั่งนั้นก็มีแต่น้ำเนาะ
อันนั้นเป็นประเทศหน้าแซง
น้าแซงแต่มันท่วมเลยเฮ็ดบ่ได้เลยพี่น้องไอ้กว้างอยู่ เนาะ
น้ำปีเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดแต่น้ำ
นี่ก็เป็นเขื่อนได้พี่น้องเอ้ย เขื่อนหรือว่าสุยเนาะทาง บ้านบ่เตียงเอิ้นก็ เพิ่นกั้นน้ำไว้เฮ็ดนาแซงนั่นแหละ บ่เตียงก็มีโอกาสผ่านมาทางนี้พี่น้องเอ้ยก็ซื้อ ปิ้งปลากับส้มตำ กินอยู่ห้านเราเลยเนาะแล้วก็ปิ้งอยู่หั่นเลยพี่น้องห้านนั่นแหละห้านเอื้อยเพิ่น
นี่ไหมค่ะ
แม่ค้าเพิ่นก็ย่างสดๆอยู่หั่นเลยเนาะ
สดๆเด้อ ปลาซู
ปิ้งปลาสดๆพี่น้องเอ้ย
ปลาบูปลาบู ปลาบูก็มี
มา
ปลาบูปลาบู บ่เตียงกันว่าสิจ้ำแจ่วคัก บ่คักเปิดนี่ <laughs> นะกินแล้วกินแล้วได้อยู่ดอก
เป็นยังเราฉุกเฉินเนาะ
เพิ่นเอิ้นแจ่วเก่าแหละเนาะ
แซ่บอยู่บ่ละบ่ยาวเว้ย
สองคนนี่เจ้าที่ห้องชื่อไผ
คล้ายกันก็ดอก
บ่าวลาวกับบ่าวยาว
มันลาวๆยาวๆคือกัน <laughs> เปลี่ยนใช่ไหมยังเจ้า
เปลี่ยนมาเลย
อยากคล้ายๆเลย
เปลี่ยนมาแล้ว
หืม
หน้าใครเราก็อยากคล้ายๆกันอยู่นะ
แบบนี้นะพี่น้อง
ให้รอ ให้รอกว่ากันพี่น้องมิ่นมาเนี่ยเด้อ
อ๋อ
บ่าวลาวกับบ่าวยาว ดูเดือดเลยดูเดือดเลย
เดือดแล้วมาเลย
ระวังบ่าวยาวกับบ่าวลาวพี่น้องเอ้ยไปรอกว่ากัน
แต่ว่าบอกว่าได้เรื่องว่าเตียงเนาะคนกินขาดอยู่แล้ว
บ่เตียงคนรอแล้วพี่น้องแบบนี้นะ
โอ้ย เดี๋ยวว่าไปนั่งกว่านั่นน่ะ บ่าวลาวกะ
เพิ่นคลองแซ่บได้พี่น้องบ่เตียงเนาะ
บ่าวจันพุ่น
ประกันประกัน
บ่าวจันพุ่นรอในกลุ่ม เอาเจียงปลายแถวแล้วบ่เจียง
ว่าไป
ย่องต้องย่องในผ้าขาวที่แล้วว่าเรา
น้องคือเก่าแหละเงินกระจายล่ะ
จ่ายไปเลยไหม ผักบุ้งแบบนี้เนาะ
ผักบงวะ
เจ้าไปเก็บมาได้ใส่น้อยเลยเนาะ อ๋อนี่ช่วยได้บ่
ทุกอย่างเอานี่เลย
โอ้ดูว่าโอเคอยู่เนาะ
แม่นแม่น
เก็บไปก่อน
ยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลงเด้ลงซุยแล้วก็เก็บขึ้นมา
อ๋อ
เขื่อนอยู่ซุยนี่เพิ่นสร้างมาจักปีแล้วพอฮู้อยู่บ่
โอ้ย
มันยังบ่ฮู้เลย
ก็ได้ให้เราเว้านี่โอ้ก็สิโดนแล้ว
แม่นบ่ บ่เอ้ย
เอ้ยพ่อฮู้บ่ว่าเพิ่นเฮ็ดเพื่อนนี่ได้จักปีละ
โอ้ต้นเขาบ่ฮู้เด้อ
นั่นเด้ ต้องคนรุ่นเก่าเลยบ่าวยาว
ตอนเพิ่นป้านซุยตอนเพิ่นป้านซุยนี่เฮายังบ่ได้มาอยู่เด้เฮาก็ยังน้อย
นั่นเด้
เอ้ยมาจากบ้านอื่นบ่
โดย มาจากบ้านสักขึ้นใต้
สะขึ้นใต้
ก็ใกล้ๆนี่นี่หว่า
แต่ใกล้ๆนี่ตัว
โดยแล้วก็มาเพื่อนครัวเนาะ
อืม
ตั้งแต่เพิ่นยังน้อยเพิ่นก็ยังบ่ฮู้เนาะ
จำเป็นหม่อง แหล่งท่องเที่ยวเนาะบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยจ้ะ
ซ้ำนี่แหละบ้านเฮา
ทำนี่บ้านเฮาพี่น้อง
บ้านเฮาก็ส่ำบ้านเฮาหั่นล่ะว่า
อื
เฮ้ย
มคัก
มีคำคมอยู่แล้ว
มีคำคมแล้ว เอามาจาก TikTok บ่เดีย
บ้านเฮามันก็ซ้ำบ้านเฮานี่แหละบ่
ก็คักดีแล้วเนาะ กินแล้วก็ได้ยินเสียงน้ำโตนว่าคัก
บ่คักแต่ผลสิห้ำหัวได้เปล่าเรา
มืดมาเลยเนาะบ่เตียง คือสิบ่แฮงปานใดติ
จะค่อยย่านข่อยย่านน้ำ
เพราะว่าอันนี้นะ ปลาตัวหนึ่งกินดีกว่าปลาพวกนี้อยู่มันมีก้างหลาย
เอามาไหม
ของเฮาบ่
บ่ บ่หยอกซื้อ
บ่าวยาวเจ้าย่านน้ำบ่
แม่น
เอ้าคือว่าจังซั่น
เป็นคนบ่มักอาบน้ำ
โอ
โอ้ย้ เจ้านั่งหลังกระบะเด้อบัดนี้
อันยามหนาวข้อยคือกันแล้ว
โอ้ยแล้วรอดแล้วข่อยนะ
โอ้บ่ใกล้แล้ว
เบิด
เบิดข้าวทงนึงนะพี่น้องเอ้ย โพดโพ
บ่ยาวกินคำใหญ่เพิ่น
บ่ยาวกินหลายแท้ เบิ่งก็จะจ้อยนึงก็กินหลายแท้เจ้า
หิวแฮงเนาะบ่าวยาวเนาะ
เบิ่งบ่าวลาว กินนะ
ผู้เดียวผู้เดียว
ผู้เดียว <laughs> ผู้เดียว ห่อใหญ่พร้อมบ่
ยอมรับแล้วพี่น้องว่าบ่ยาวเป็นคนกินใหญ่
ข้อยกินเบิด
แต่บ่กุ้ยเนาะงง
บ่ข้อยกินเบิดนี่ผู้เดียวนี่บ่ข้อยย่างมาโลด
เจ้ากินยางมาได้บ่
เราออกกำลังกายได้แต่มัน
พอแล้วบ่เตียง
เอา
เริ่มมีแล้วข้อยก็ได้
อิ่มเหรอ
มันยาวกินจังหน่อยเด้อ
เอากินแล้วกินอิ่มแล้วว่ะ
เอาเลี้ยงงัวนำบ่
เอางัวมาเลี้ยงพร้อม
บ่งัวเขาเจ้า
โอ้ยเอางัวเจ้านำเด้อ
งัวเฮาอยู่เรือน
ถือว่าเอางัวมาเลี้ยงพวกก็คุ้มค่าพวกหรอก
เนาะ
ขายของไปน้ำเลี้ยงงัวไปน้ำ
ปิ้งปลาแล้วปิ้งแบบใจเย็นดีเนาะ
ห่วย
ใจฮ้อนบ่ได้
บ่มันใหม่บ่ได้
ไผก็ บ่ได้เลยบ่ยาวเว้ยไผก็ปิ้งปลานี่ปิ้งใจฮ้อนบ่ได้
แม่นบ่
ใจฮ้อนบ่ได้เดี๋ยวปลามันบ่เนาะ
ใจฮ้อนก็ไหม้แต่ทางนอกกับทางในบ่สุก
ข้างในบ่สุกบ่แซ่บอีก เสียลูกค้า
คักๆๆแม่นแล้ว
เบิดข้าวถุงหนึงกับบ่เตียง
ข้อยก็ว่าใช่เจ้าสิดอกข้อยก็กินหลายคือกัน โอ้ย พอละ
พอแล้วเว้ย
บ่เตียงขับรถซับ ไปเสียงเงานอนซับซับเอาบ่ไม่นี่บ่เตียงล้างมือก่อนเด้อ พอละพี่น้องไอ้บ้านนี้อิ่มละเมียนท้อง
โดย กินจักหน่อยก่อนบ่ยาวยังบ่อิ่ม กินให้อิ่มเด้บ่ลาวเอ้ย
พอเลยแล้วขอกันแล้ว
เอา
อิ่มแล้ว อิ่มแล้วพี่น้องฝนมาเลยฝนมาแห้งเลยแล้วเนี่ย
อืม
เปียกนอนเนี่ยเนาะ
ผลมากบ่
จะเขากินบ่เบิดเท่ากับ ห่อใส่ถุงได้ป่ะเอายัง
ไม่กินนะ
คือบอลได้กินบอลทันอยู่ได้ป่ะ
เลย
อ๋อตัว เริ่มแห้งได้เนี่ย
อ๋อ
เอาแล้วนะดำนายังได้โอ้ย
คือว่าสั้น
มาดำหน้าเพิ่นย่านผลจิ มาย้ำมันมากก็แบบเฮ็ดเบียกไปนั่นน่ะ แล้วก็รับ
บ่แบบนั้นมันแบบ มันฮ้อนอะเด้
อืม
แบบว่า
แล้วก็ไถหน้าแบบตากฝนไปนั่นน่ะ เพื่อมีเหือมีแห้งเหรอ
มันบ่เมื่อยเด้
บ่เมื่อย
เอาไว้ขอเอ็มเหรอ
เอาอิ่มบ่ ใส่กะจักสองคำบ่ ป้าพี่น้อง
ไปดูห้านเด้อไปกินกับค้ามัน
แซ่บไปพี่น้องกินข้าวกับมะนาวนี่แซ่บ
อิ่มแล้วขอย โอ้ยว่าไปอีก
เบิดปลาไปตัวนึงสองตัว แต่ปลานี่ก้างอย่างไรเลยเนาะ
โดย ปานาง ปานางปลาบูนะก้านหลาย
พอยาวกับพ่อแบบ สองคำ
ตอนนี้กินอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย
อิ่มไหมวะ
อิ่มคักอิ่มแน่แล้วบัดนี้
บ่ตุ้ยเนาะเจ้ากะ
บ่โต้ยส่ำนี้แหละ
เบิดทำนี่เนาะ
หุ่น นี่
มายาวคือกันเบิดทำนี่
เพราะว่าอายุก็หลายเลยคะแนนตอนอันนั้นยังคือตอน16 17มันก็สิ ตุ้ยแน่นี่มันแบบเฒ่าเลย
อย่างน้อยก็บ่ยาวเลยสิเบ่งออกเล็กๆน้อยๆพี่น้องเอ้ยทำมาเต็มที่อะ
บ่ตอนแรกๆเพิ่นบ่ได้อ้วนมาได้เด้บ่าวยาวเนาะ
แม่นๆอันนี้
อันนี้ใครแน่
ยังไคแน่พี่น้องเอ้ย
ตอนนี้ใครแน่แล้ว ตอนนั้นน่ะแบบเพิ่น บ่ได้ตุ้ยปานนี้
แม่น ช่วงเฮ็ดใหม่ๆเฮ็ด
แม่ นๆๆๆ
ช่วงไงพุ่นน่ะรุ่นน่ะปลูกงูแตงพุ่นน่ะพี่น้อง
เจ้าก็ปลูกบ่ตอนนั้น
ปลูกกับบ่เตียงเพิ่น
ปลูกมุม ปลูกหมูหมักแตงนะ
แม่นปลูกนำกันมันปลูกไผปลูกมันน่ะแต่ว่าเฮ็ดพร้อมกัน
อืม อืม ตอนนั้นเนาะ
เอ้า
ตอนไปหาบ่าวเตียงใหม่ๆเด้ เพิ่นปลูกหมูหมักแตงเด้ป๊อด เพิ่นก็อาชีพเพิ่นหลายอย่างเด้เพิ่นบ่นั่นน่ะ
แม่น แม่น
บ่จักค้าขายบ่จักเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะ
ปลูก
ไปได้ซะบัดนี้ได้
อ้าว
พอแล้ว เก็บได้บัดนี้
บาดแต่คำอยู่ไทยไทยบ่ยากเทื่อบ่
อืม อืม เต็มเลยนี่
ห่อแล้วแบบ
มีแต่หอย
ได้ไม่ทุงเอ้าลาบไม่ทุงให้อ้ายบ่
หอยอย่างเดียว
เออ
เออขอถุงนี่
เอาถุงยางแล้วล่ะ
นี่ยิ่งปลานี่ก็ยิ่งยังอยู่เนาะพี่น้อง
โดย
อันนี้คือแบบเป็นปลานั่นละว่านี่ปลาเก้งปลาเก้งบ่แม่นปลานั่น
ปลาปาก ปลาปากบ่
บ่แม่นปลาปาก นี่ ปลาเก้ง
ปลาเก้งคือกันอีก
ปลาพวกนี้มันอยากก้างมันหลาย มันกินอย่างยากบ่ยาวเอ้ย
อืม
มันบ่คือปลาพวกปลานางปลาหยัง ปลาพวกนี้มันต้องลาบคิดว่าได้ เนาะ สับๆๆๆแล้วก็เฮ็ดลาบเฮ็ดหยัง
โอ้ให้ ข้างมันยังหลายแล้วบ่ลาว
บ่หลายได้เฮาแบบสามารถเฮาย่ำได้เด้
อ๋อ
มันสับให้มันนั่นน่ะให้มันแบบ อันก้างมันละเอียดเด้บ่าวยาว
ยัดลงไหแล้วเป็นยังไงบ่ลาว
ใช่
ยัดลงไหได้แล้วล่ะ ปลาแดกแล้วเนาะ
อือหือ
ไปมาบัดมาแล้วจะจบคลิปแล้วบัดเนาะ
จบไปแล้วไปแล้วบัดนี้นะ
โดยก็ สบายดีทั้งพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องฝากไปติดตามช่องบ่าวลาวสตูดิโอหน่อยเด้อไปเป็นกำลังใจให้
โดยเนาะ ร่วมงานกันพี่น้อง
ทีมงานของซุมเฮาเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อ
โดย ทีมงานเดียวกันเนาะพี่น้องในตอนนี้โดย
โดย โอเคจ้ะไปแล้วบ่าวยาวเนาะ
จ้าโดยบ่ยากก็โดยสบายดีพี่น้องขอบคุณทุกคนเนาะที่
สบายดีเด้อพี่น้องเด้ อ
เข้ามาติดตาม
โดย
และรับชมผลงานของทีมงานเราโดยตลอดมาเลยเนาะก็ ขอบคุณที่บ่กดข้ามโฆษณาและขอบคุณทุกๆกำลังใจ
เยี่ยมพี่น้อง
โดยที่ส่งแรงเชียร์แรงใจให้เราตลอดมาเนาะก็ขอให้พรให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแรงอยู่ดีมีแรงสุขกายและสบายใจตลอดชีวิตคิดสิ่งใดก็สมดังปรารถนาเนาะนอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนนะสาธุ
สาธุเด้
สำหรับในมื้อนี้ก็จะได้จบคลิปลงไปแล้วก็สิเดินทางไปต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้บ่ยาวสิขอกล่าวคำว่ากราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดี
อ สบายดี